สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาดูกันว่าเราเลี้ยงนกเนี่ยพอเราเลี้ยงเขาดีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีนะครับผมให้อาหารที่ดีนะครับนกจะให้อะไรกับเราบ้างวันนี้เราได้ส่องกล้องปรากฏว่าเฮ้ยเห็นว่านกบูโกของเราเนี่ยไข่นะครับผมเราก็เลยทำการตักมิลเลตใส่ถ้วยเอาไว้เพื่อเป็นการ รองภาชนะนะฮะไม่ให้ไข่เนี่ยกระแทกแตกได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินไปที่กรงนกนะพอเราเปิดรังดูก็ปรากฏว่าเราจะเห็นว่ามีนกแก้วของเราเนี่ยบูโกมาคอตัวนี้เนี่ยเป็นแม่พันธุ์นะครับโฉกใหญ่เลยเพราะว่าหวงไข่นะครับที่เขาไข่ไว้เอาตัวบังสมิธทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเห็นไข่ได้เลยและหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการล้วงไข่มาแต่ด้วยความที่ผมนะฮะมีแค่2มือและไม่มีใครช่วยถ่ายได้นะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะล้วงไม้เห็นได้อย่างชัดๆนะแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมว่าไข่ที่เราล้วงมาเนี่ยมีถึง4ฟองด้วยกันนะครับนี่ฟองใหญ่แล้วก็ขาวสวยมากเลยนะครับหลังจากที่ล้วงมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเอามาใส่ตู้ฟักนั่นเองครับซึ่งเราก็ทำการเซตเอาไว้แล้วนะอ่ะก่อนที่เราจะเอาไปใส่และปิดฝาเราจะส่องไข่ดูก่อนว่าเชื้อเป็นไงบ้างครับโอ้โหเชื้อเดินดีสวยทุกฟองเลยนะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณอาหารดีๆจากเวอร์เซเล่ลากานะครับผมที่ทำให้นกของเราสุขภาพแข็งแรงและมีไข่ให้เราแบบนี้เลย